ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ mimithetarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะ เป็นดวงความรักค่ะของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าดวงความรักของพวกคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ในรายละเอียดคลิปจะมีของทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ดวงความรักของคนโสดกันเลยค่ะ ขอเช็คก่อนนะคะว่าพลังงานความรักก่อนหน้านี้ของคนโสดนะคะ พบเจออะไรกันมาบ้างนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ดูเหมือนไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ บางคนเนี่ยอยู่ในศีลในธรรมนะคะ หรือว่าเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวซะมากกว่าค่ะ บางคนเนี่ยไปเข้าวัดเข้าวาได้ด้วยเช่นกันนะคะ อืม เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่า ตัวคุณรู้สึกเองนะคะว่า คุณน่ะค่ะ เอ่อ เหมือนกับว่าในเรื่องของความรักมันยังไม่ใช่จังหวะของคุณนะคะ ก็เลยไปสนใจในเรื่องอื่นแทน หรือว่าไปทำอะไรที่มันดีกับชีวิตแทนน่ะค่ะ มาดูกันนะคะว่าแล้วพลังงานปัจจุบันความรักจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับในปัจจุบันนะคะ ดูตัวคุณเองก็มีความสุขดีนะคะ อืม ขอดูนิดนึงนะคะ บางคนคนเก่าๆอาจจะกลับมาง้อนะคะ หรือว่ามาพูดคุยด้วยค่ะ แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะคะ หรือรู้สึกว่า ไม่อยากจะกลับไปคืนดี ไม่อยากจะพูดคุยด้วยแบบนี้ค่ะ ดูตัวคุณจะยังไม่ค่อยพอใจในตัวเขาเท่าไหร่นะคะ ขอดูความรักใน สิบห้า วันนี้กันบ้างค่ะ ว่าทิศทางความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับตัวคุณนะคะ อยากจะจบอะไรบางอย่างค่ะในช่วงนี้นะคะ บางคนที่ผ่านมานะคะ อาจจะเจอความรักที่ทำให้ลำบากใจนะคะ อยากจะเลือกสิ่งที่ดีหรือว่าความถูกต้องนะคะ ก็เลยเลือกที่จะตัดใจแล้วก็อยู่กับตัวเองค่ะ ในตอนนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าตัวคุณเองก็อยากจะตัดจบนะคะ ทุกอย่างให้มันผ่านพ้นไป แต่บางทีก็เหมือนกับว่าเราก็ชอบย้อนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีต ทำให้เรารู้สึกว่าลังเลใจอะค่ะ มาดูกันบ้างนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างไหมคะ เกี่ยวกับความรักของคุณ ในช่วงนี้ค่ะ อืม แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอให้ไพ่ขยายในเรื่องราวที่คุณกำลังจะพบเจอกันก่อนนะคะ ว่าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่นะคะ ในสิ่งที่คุณอยากจะตัดจบ แล้วก็สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าลังเลใจอะค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภเองนะคะ คุณเป็นคนที่จริงใจนะคะ แล้วก็จริงจังเวลามีความรักนะคะ คุณอยากจะมีความรักที่ดีอะค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองนะคะ ก็พร้อมแล้วที่จะมีความรักที่ดีมอบให้กับใครสักคนค่ะ คือพูดง่ายๆว่าเราพร้อมแล้วที่จะมีความรักครั้งใหม่ เพราะฉะนั้นความรักที่จะเข้ามาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะมีเราเช่นกันนะคะ ตัวคุณเองไม่อยากจะมีความรักที่เป็นมือที่สามนะคะ ก็เลยถ้าเกิดว่า ความรักที่ไม่ได้มีกันแค่สองคนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความรักแบบนั้นเข้ามา คุณก็อยากจะตัดจบทิ้งไป แล้วก็เลือกมองหาเส้นทางใหม่เดินดีกว่าค่ะ งั้นมาดูกันบ้างนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณไหมคะ เกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้ค่ะ ดูเหมือนในช่วงนี้อะค่ะ จะมีอะไรเข้ามาทดสอบจิตใจคุณเยอะมากทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องความรักอะค่ะ ว่าคุณจะตัดสินใจเดินไปในเส้นทางไหนนะคะ บางคนก็ตัดสินใจที่จะทำตามใจตัวเอง ด้วยความรู้สึกว่าอ่อนแอหรือว่า เหมือนกับเราอาจจะหลงเขามาก หรือว่าเราคิดว่าเขาเป็นคนที่แบบใช่มากๆแบบนี้นะคะ แต่สำหรับบางคนนะคะ ก็อาจจะเลือกตัดจบนะคะ แล้วก็เลือกเส้นทางที่ถูกต้อง เลือกตัวเองดีกว่าค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะ เราจะได้รับผลของการกระทำของเราเสมอนะคะ ก็คือถ้าคุณเลือกในเส้นทางที่ถูกต้อง คุณก็จะได้เจอในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าคุณเลือกเส้นทางที่ นำความลำบากใจมาในภายหลังนะคะ คุณก็จะได้พบเจอกับสิ่งนั้นค่ะ หรือว่าพบเจอกับความลำบากใจในอนาคตนั่นเองนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณไหมคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีพฤษภเองอะค่ะ จะเลือกเส้นทางที่เดินออกมานะคะ จากความลำบากใจหรือสิ่งที่ทำให้ตัวเองไม่มีความสุขค่ะ ไปสู่เส้นทางที่ดีกว่า หรือว่าไปสู่อนาคตที่คิดว่ามันน่าจะดีกว่าสิ่งที่กำลังพบเจออยู่ตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองอะค่ะจะเริ่มไม่พอใจนะคะกับสิ่งที่เป็นอยู่หรือว่าสถานการณ์ในด้านลบอะค่ะ คุณก็เลยอยากจะปลีกวิเวกเก็บเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวนะคะ เพื่อจะคิดทบทวนแล้วก็ มองหาเส้นทางใหม่ๆ มองหาอะไรใหม่ๆที่ดีกับตัวเองค่ะ ไพ่อยากจะบอกหรืออยากจะแนะนำอะไรคุณบ้างไหมคะเกี่ยวกับความรักค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำตามใจตัวเองนะคะ เรามีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ จะเป็นความรักที่ดีค่ะ เป็นความรักที่ ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหงาใจหรือว่า เอ่อ โดดเดี่ยวนะคะ จะเป็นคนที่เข้ามาอยู่เคียงข้างเราค่ะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกัน ได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยกันนะคะ ขอไพ่ขยายด้วยนะคะว่าสถานการณ์เหล่านี้คืออะไรค่ะ ดูเหมือนว่ายังมีใครบางคนอยู่นะคะที่รู้สึกว่ารักคุณหรือว่าชอบคุณนะคะ แต่ตัวตอนนี้เขาอะค่ะดูเหมือนว่าจะเก็บตัวเงียบนะคะ ไม่ได้แสดงออกค่ะ ในอนาคตมีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยกันนะคะ หรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้สึกค่ะ คุณจะได้พบเจอใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้เติมเต็มนะคะ เหมือนกับว่า เกิดมาเพื่อที่จะได้เจอกัน อะไรแบบนี้ค่ะ อืม คุณจะได้เจอใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเติมเต็มหรือว่า เหมือนเกิดมาเพื่อกันและกันนะคะ คนคนนี้นะคะจะเป็นคนที่อายุใกล้เคียงกันค่ะ ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ไม่เกิน สองถึงสาม ปีค่ะ จะเป็นคนที่ เอ่อ มีความสนุกสนานนะคะ อยู่ด้วยแล้วมีเสียงหัวเราะแล้วก็มีความสุขอะค่ะ ในเร็วๆนี้มีเกณฑ์ได้พบเจอนะคะ ไม่เกินหนึ่งเดือนค่ะ ถ้าอยากบอกอะไรบ้างไหมคะ เอ่อ สำหรับ connection เก่าๆนะคะ หรือว่าอะไรเก่าๆที่เคยผ่านพ้นไปอะค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ อยากจะให้เราเข้มแข็งเข้าไว้ค่ะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ ยึดมั่นในเป้าหมายของเราค่ะ ว่าเราต้องการอะไร เช่น ถ้าเราอยากจะมีความรักที่ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จ ก็ให้ยึดมั่นมันไว้ แล้วก็ให้เดินตามเส้นทางนั้นนะคะ แล้วเราจะได้พบเจอสิ่งที่ดีค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราหลุดจากเป้าหมายตัวเองอะค่ะ อาจจะพบเจอความเหนื่อยยาก แล้วก็ความลำบากในเรื่องความรักได้ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภนะคะ ที่กำลังโสดอยู่ค่ะ หรือว่ากำลังพบเจอในสถานการณ์เหล่านี้อยู่นะคะ ที่จะต้องตัดสินใจแล้วก็ใช้ความเข้มแข็งนะคะ ก็อยากจะให้เลือกสิ่งที่เราต้องการนะคะ คำว่าเราต้องการเนี่ยไม่ได้หมายถึงอารมณ์นะคะ แต่หมายถึงเป้าหมายค่ะ เช่นอยากจะมีความรักที่ดี ก็ให้เดินตามเส้นทางที่จะทำให้ความรักประสบความสำเร็จนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักของคุณใน สิบห้า วันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะที่ดวงความรักของคนมีคู่ค่ะ สำหรับดวงความรักของคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานในอดีตกันก่อนนะคะว่าที่ผ่านมาความรักของคุณพบเจออะไรกันมาบ้างค่ะ สำหรับดวงความรักที่ผ่านมานะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีพฤษภเองอะค่ะ เอ่อ บางคนนะคะอยากจะมีความรักที่ดีอบอุ่นนะคะ หรือว่าอยากจะแต่งงาน อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันยังไม่ได้เป็นไปในรูปแบบที่คุณต้องการนะคะ เลย เลยทำให้รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ แต่ว่าก็ดูเหมือนว่ามีการปรับความเข้าใจกัน มีการปรับตัวเข้าหากันนะคะ ตัวคุณเองก็เริ่มรู้สึกว่าพึงพอใจในความรักที่คุณเป็นอยู่อะค่ะ เพียงแต่ ในใจคุณก็ยังต้องการสิ่งที่ คุณต้องการลึกๆอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับว่า ก่อนหน้านี้ ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เป็นรูปแบบที่เราต้องการ แต่พอไม่ได้แล้วคุณก็แบบ อืม โอเค ไม่เป็นไรยอมรับ แล้วก็ปรับตัวเข้าหามัน แต่ในใจลึกๆก็ยังโหยหาหรือว่ายังแสวงหาสิ่งเหล่านั้นอยู่อะค่ะ มาดู เอ่อ พลังงานในปัจจุบันกันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้ความรักเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับในความรักในปัจจุบันนะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีพฤษภเองอะค่ะ จะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ เหมือนคุณ เหมือนรู้อะค่ะว่าสิ่งที่เราต้องการมันยังไม่มาเร็วๆนี้อะค่ะ คุณก็เลยเลือกที่จะมุ่งหน้าแล้วก็โฟกัสในชีวิตส่วนตัวของตัวเองก่อน หรือว่าความต้องการของตัวเองก่อนนะคะ พูดง่ายๆว่าทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ไปก่อนนะคะ ขอดูพลังงานใน สิบห้า วันนี้บ้างนะคะ ว่าความรักจะเป็นไปในรูปแบบไหนกันบ้างค่ะ ใน สิบห้า วันนี้นะคะ คุณจะเริ่มเข้มแข็งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นค่ะ บางคนก็จะเริ่มนิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักอะค่ะ เหมือนกับว่าใส่ใจแล้วก็โฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง หรือว่าคุณค่าของตัวเองมากกว่านะคะ ใน แต่ว่าสิ่งที่มันขาดหายไปก็คือการสื่อสารกันนะคะ แล้วก็มันไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันนะคะ เหมือนกับว่าอารมณ์น้อยใจแล้วก็เก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วความรู้สึกของคุณและเขาที่มีให้กันในช่วงนี้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ขอเริ่มที่ชาวราศีพฤษภกันก่อนนะคะ สำหรับตัวชาวราศีพฤษภเองนะคะ คุณค่อนข้างที่จะลดกำแพงตัวเองมาเยอะพอสมควรนะคะ คือพูดง่ายๆว่าตัวคุณมองว่าโอเค ถ้ามันยังเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ คุณก็ยอมรับสภาพนะคะ แล้วก็แต่สิ่งที่คุณต้องการนะคะ คืออยากให้เขามาดูแลเทคแคร์เราบ้าง อยากได้รับการเอาใจใส่บ้างอะค่ะ มาดูเขากันบ้างนะคะว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเราค่ะ เอ่อ ทำไมดวงความรักของคนมีคู่เนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยเทพลังงานมาที่เราเลยนะคะ เหมือนกับว่าดูฝ่ายเขานิ่งไปนะคะ แล้วก็ ไม่ ถ้าจะพูดได้ง่ายว่าเหมือนไม่ได้สนใจ ไม่ได้แคร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ เหมือนเขาแบบ คือพูดง่ายๆว่าถ้าถามเขาว่าตอนนี้รู้สึกยังไง เขาก็เหมือนแบบไม่อยากตอบอะไรแบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวขอดูกันบ้างนะคะ ขอดูกันบ้างนะคะว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรกันแน่นะคะ โอเค เข้าใจกันแล้วค่ะ คือดูตัวคุณทั้งคู่นะคะ ต่างฝ่ายต่างมีความรักในรูปแบบที่ตัวเองวาดฝันไว้ ความรักในแบบที่ตัวเองต้องการนะคะ อยากจะมีความรักที่ดีนะคะ แต่ว่าในความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความรักที่ยังไม่ได้รับการเติมเต็มให้กันและกันสักเท่าไหร่อะค่ะ แล้วมันก็ขาดการสื่อสารกัน ขาดการพูดคุยกันนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาค่ะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างไหมคะ เกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่จะบอกนะคะก็คือว่าอยากจะให้พูดคุยสื่อสารกันให้มากขึ้นนะคะ อย่าเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการอะไรก็ต้องสื่อสารค่ะ เพราะว่าเราเป็นแฟนกัน เราเป็นคู่รักกันนะคะ เอ่อ บางทีอะค่ะ ชาวราศีพฤษภอาจจะต้องมีการพูดตรงๆบ้างนะคะ ว่าเราต้องการอะไรหรืออยากให้ความรักเป็นไปในทิศทางไหนอะค่ะ คุณถึงจะได้สิ่งที่คุณต้องการหรือว่าคู่ควรนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเก็บเงียบแล้วก็อยู่ตัวคนเดียวไม่ได้สื่อสารอะไรออกไป อาจจะทำให้เขาเกิดความไม่เข้าใจ แล้วก็ยากที่จะเข้าถึงเราอะค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างไหมคะ เกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะ พูดคุยกันแล้วก็สื่อสารกันด้วยความรักความเข้าใจนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ ขอดูบ้างนะคะว่า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกันค่ะ มันจะทำให้พวกคุณรักกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ สายใยที่มันรู้สึกว่ามันหายไปไหน มันขาดไปไหนอะค่ะ มันจะกลับคืนมานะคะ แล้วก็อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเศร้าเสียใจต้องมานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวอะค่ะ มันจะจบไปนะคะ กับเหตุการณ์เหล่านั้นค่ะ ไพ่อยากจะบอกหรืออยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภบ้างไหมคะ เกี่ยวกับความรักของคุณค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าอะไรที่มันได้เก็บเงียบอยู่ฝ่ายเดียว หรือว่าอะไรที่มันไม่เข้าใจกันนะคะ อะไรที่ มันทำให้เกิดความขัดแย้งนะคะ ให้พูดคุยกันสื่อสารกัน แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันชัดเจนค่ะ ไพ่อยากให้คุณนะคะ เวิร์กกับมันหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้ความพยายามกับมันหน่อยค่ะ แล้วความรักความสัมพันธ์น่ะมันจะดีขึ้นได้นะคะ แล้วสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือว่าผลลัพธ์นะคะ ไม่ว่าจะออกมาให้ดีหรือร้ายนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณเองค่ะ ถ้าคุณนะคะ ทำสิ่งดีๆ มอบสิ่งดีๆให้กับเขา หรือว่า ทำเพื่อตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุขอะค่ะ คุณก็จะได้พบเจอสิ่งดีๆนะคะ แต่ว่าถ้าคุณทำทุกอย่างพังนะคะ หรือว่าเหมือนระเบิดเวลาเป็นการทำลายตัวเอง หรือว่า เอ่อ ไม่พูดคุยกันดีๆนะคะ ชวนทะเลาะแบบนี้ค่ะ เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นไปในทิศทางที่ทำให้คุณเสียใจแทนนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะพูดหรือว่าทำอะไรให้คิดก่อนนะคะว่าเรารับผลที่จะตามมาได้ไหม หรือว่าเราต้องการให้ผลที่ออกมาค่ะ เป็นในรูปแบบไหนค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของชาวราศีพฤษภค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับใครที่อยากจะติดตามดูดวงรายสัปดาห์นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ ไอ จี หรือว่า Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักมาที่ ไลน์ แอดได้เลยนะคะ วันนี้มิมี่ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ